โอ้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาหอดเจิดลงเลยพี่น้อง เสียงห้องห้องพี่น้องตรงตัวนี้ หาวแห้งนกตัวนี้พี่น้อง จัดให้ แต้มสวยๆนะครับเนาะ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ ครับมื้อนี้ครับมา เอากระโจมไม้เพิ่นนะครับเนาะกระโจมมัน อืมเอาไปลองเบิ่งมันๆเด้อ ครับผม <laughs> เสียงนกเขา ขันอยู่มัน เขาเป็นเขาหัวได้หันได้อยู่นั่น มองไงป้าพาวเห็นปะ เออ นกมันหาวอยู่เห็นไหม แต่เขาจะบ่อันนั้นใครอยู่เนาะ บ่อ้อมหัวไหม มันมุดเข้าไปบ่ได้แล้ว กันว่าอ้อมหัวแล้วบ่กล้ามุดเข้าไปแล้วพูดนะ โอ้ฝนตก น้ำ นอง จืดจืดเลยวะ อืมขันไปน้ำคนหล่นไปน้ำครับ
เดี๋ยวเนี่ย บ่บอกกันอันนี้
โอ้ มานั่งพูดอยู่
นั่งแค่ ม่วนกันนะ ทั้งม่วนได้ตัวจูงแล้วไปเชียง
บ่เห็นเออบ่เห็นนกเจ้า
เอาเอาผ้ามานำนะ
โอ้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาหอดเจิดลงเลยพี่น้อง เสียงห้องห้องพี่น้องตรงตัวนี้ หาวแห้งนกตัวนี้พี่น้อง จัดให้ แต้มสวยๆเนาะครับเนาะ จึงได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ